สวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับ แล้ววันนี้ครับเรามี comp ไม่ลับ comp สุดท้ายของ TFT สิบสอง มาฝากนะครับ คือ comp โซรกะเซราฟินนี่เองเย่ใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งเซตนะครับ กว่าที่ comp นี้จะเล่นได้ มันมีให้เล่นมานานมาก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 และและได้ buff มามากมากมากแต่ว่าเล่นไม่ได้สักทีจนตอนนี้มันเล่นได้แล้วครับผมและบอกเลยครับเป็นรอบที่สนุกมาก โดย comp นี้ครับจะใช้พลังของโซลกะและเซราฟินนั่นแหละในการที่จะเป็นตัวละคร carry นะครับ ซึ่งคุณสามารถใช้ สอง ตัวนี้เล่นได้ทั้งคู่เลยนะฮะคุณจะให้โซลกะแบกก็ได้ คุณจะให้เซราฟินแบกก็ได้นะครับ แต่ที่สำคัญคือมันต้องสามดาวสักตัวนะฮะ comp นี้จะหลากหลายมากนะครับ ในคลิปคุณจะเห็นบางคนบอกว่าให้เล่นเลเวลหกเลเวลเจ็ดหรือไปเลเวลแปดเลเวลเก้ามันหลากหลายมากครับ ทุกคนถูกหมดเลยนะฮะนั่นหมายความว่าเราก็จะมาดูในเวอร์ชันหนึ่งที่ผมจะเล่นกันมานะครับผมมันสนุกมากจะเป็นยังไงไปดูนะครับ Hyper Roll เมื่อกี้ช้านิดหนึ่งนั่งอ่านชามอยู่ เอาชามออกไปครับ ฮะโซลกะแซงปะเนี่ยเซราฟินนำแล้วครับตัวนี้เซราฟินนำแล้วครับผมโซลกะว่าไงเซราฟินนำแล้วครับยี่สิบบาทว่าไงโซลกะที่เสมอมาโซลกะว่าไงครับโซลกะพอมาโซลกะเซราฟินชนะอีกแล้วจะมีของแทงไหมเนี่ยแต่โซลกะก็มาอยู่แหละอ่ะโซลกะครบละผมไม่ต้องโลห้าแล้วขึ้นไปเอาเบรกแทงต่อไม่ใช่โซลกะเซราฟินขึ้นไปเอาเบรกแทงกันดีกว่าผมชอบเบรกแทงมากกว่าเบรกแทงมันเก่งกว่ากาเลโอมันแทงได้แบบกาเลโอสามมันแทงไม่ได้เท่าเบรกสามอ่ะโอ้โหแม่งดิลลีดิเคียแล้วเดี๋ยวจากที่เราเรียนรู้เมื่อกี้เนาะเป็น red buff น่าจะดีกว่านาชอแต่ว่าถ้าเป็นนาชอก็ไม่ซีเหมือนกันแต่ถ้าเป็นนาชอกูซีเพราะของแทงกูไม่ค่อยมีผู้ใหญ่เขาจองกันดีวอเตอร์ฟอร์ดเซตนี้เหมาะกับแฟตแปดอ๋อชอบเซตที่การเล่นแบบหมุนๆของฟรีหนึ่งชิ้นเซตไหนครับมันมากอะไรนะการเล่นหมุนๆอุ้ยเรามีแชมป์ดูปะเนี่ยโอ้ได้โซลกาสองเลยเนี่ย High voltage better man High voltage better ว่ะหายังไง High voltage ดีกว่า High voltage อยู่กับ Rumble เก่งกว่าวะแต่กาลิโอเอ้ยเดี๋ยวใครถึงกว่าวะยี่สิบหกหน่วยทนทานสี่สิบเปอร์เซ็นต์รอบเมื่อกี้วัดอะไรไม่ค่อยได้เออเดี๋ยวอ่ะให้นี่ไปก่อนแล้วกันเพราะว่ากาลิโอเป็น mage เผื่อมันจะได้ make sense กว่าแต่เดี๋ยวก็ต้องดูว่าใครสามดาวอะลัมเบิลไม่ได้เป็น mage ขึ้นไปโลหกพี่จะได้กาลิโอบวกลัมเบิลคงไม่โลจะโลหกต่ออีกหรอประเด็นคือโลหกโดยที่ตัวละครเราครบแล้วมันดูทำให้ตัวละครเราน้อยลงปะวะ จังหวะเป็นงั้นหรอ จังหวะคือ roll ห้าเสร็จ roll หกต่อหรอ ประเด็นคือถ้าอย่างนั้น mage เราเราจะ mage ครบเจ็ดช้ามากเลยป่ะครับรอบนี้เราเร็วนะรอบนี้คือผมไม่ต้องมานั่ง roll ที่เลเวลห้าแล้วเนี่ยเพราะอย่างน้อยเรามีตัวละครหลักครบแล้ว เราขึ้นไปเราขึ้นไปทำ mage เจ็ดดีกว่าปะ เพราะถ้าผม roll หกผมไม่เจอลัมเบิลสามกาลิโอสามเราจะตายแทนปะวะ I don't know man
The banana.
ตกไลฟ์สุลกาศให้เป็นพินน้ำตลอด <laughs> อันนี้จริง ขอบคุณที่ให้เล่น buff กับลัมเบิล พี่คิดว่าเกมนี้มีโอกาสเอากระดานม่วงอัพไปแล้ว ไม่ต้อง roll ครับเขารัก เราเดี๋ยวเราก็มาเองขึ้นเจ็ดทำเบกสามดีกว่าไหมก็พอโดนถามไงเพราะว่ามัน มันจะมี comp เดียวเลยอะในช่วงที่ผ่านมาที่มันจะต้อง roll ห้า roll หกต่อแต่จำไม่ได้ละ comp ไหน เพราะว่า comp ไหนที่มัน roll แปลกๆผมมันจำได้ผมจะค่อนข้างจำได้เพราะมันสำคัญเช่นแจ็ค อี ดี เอ็ม เนี่ยสองเซรั่มกูยังจำได้เลยแจ็ค อี ดี เอ็ม นะครับทุกคนนะครับ comp นี้นะครับมันเป็นตัวละครสองบาทก็จริงแต่ว่าเรา roll แจ็คที่เลเวลเจ็ดคุ้มกว่านะครับจะได้ไปเจอตัวละครอย่าง อี ดี เอ็ม ทุกตัวเช่นแจ็คลักนะครับที่หาเจอที่เลเวลเจ็ดและที่เลเวลเจ็ดก็มีโอกาสเจอแซกแล้วก็เซตที่ก็เป็น อี ดี เอ็ม เหมือนกันนะครับผมแต่นะครับถ้าเป็นแจ็ค carry roll ที่เลเวลเจ็ด make sense กว่านะครับผม เพราะว่ามันจะเป็นคำถามไงว่าเอ๊ะแจ็ค อี ดี เอ็ม เป็นตัวละครสองบาททำไม roll เจ็ดแต่ roll เจ็ดมันคุ้มกว่าจริงๆแหละ แต่นั้นถ้าตัวละครที่มันอัพแปลกๆ roll แปลกๆผมว่าจำได้เว้ย มันจะมี comp หนึ่งอ่ะที่ roll ห้าแล้วก็ต่อด้วย roll หกแล้วก็ comp ไม่จบที่เลเวลเจ็ดได้แต่ comp นี้ผมไม่ชัวร์นะอาจจะไปเวกก่อนแล้วกันนะครับ จะได้แย่งไปด้วยเพราะว่าประเด็นอย่างที่ผมบอกแหละสองคนนี้แท้งหลัก ถ้ามาถ้ามาสาวเราทั้งคู่จะเก่งแต่ผมไม่ชัวร์นะ red buff ได้ปะ red buff red buff ได้คือ perfect เลยปะ perfect เลยว่ะ มีนาชออยู่นะแต่โดนแย่งอ่ะ red buff โอเค เพราะว่าถ้าเป็นถ้าเป็น red buff ก็ถือว่าได้แอป damage ด้วย damage ก็จะน่ารำคาญนะครับแต่ผมขึ้นแล้วกันผมขึ้นไปเลยแล้วกัน รักที่มีเธอ สี่สิบเจ็ดบาท เดี๋ยวขึ้นไปทำ mage ห้าแล้วกันเนาะ อ่ะต้นเกมผมไม่ได้เจอ mage เยอะดีละ ถ้าต้นเกมเจอ mage เยอะตอนเรา hyper roll ไม่เกะกะ ไป roll เวก้ากับเวกได้ mage ห้าแล้วถ้าเป็น mage ห้าเซราฟิน cast สองนั้นจะปิดคนได้มากขึ้น โอเครอบนี้ต้นเกมเออมันต้องเป็นอย่างเงี้ยมันต้องเป็นรอบที่แบบต้นเกมแบบหาเจอได้ง่ายๆไม่ต้องห่วงเรื่องแบบ ไม่ต้องห่วงเรื่องตัวละครแม่งแบบหาน้อยเลย แต่อาเมนช่วยเราไปสามตัว mage ห้าก็พอแล้วพี่ถ้าพอขึ้นแปดเก้ามันไม่การันตีขึ้น mage เจ็ดได้ roll หกมีโอกาสได้เวกการเลน ถ้า roll หกมีโอกาส แต่ประเด็นคือ roll หกตัวละครมีหกตัวเดียวครับผมไม่ชัวร์นะแต่อย่างแน่นอนผมเชื่อทุกคนทุกคนเล่น comp นี้เก่งกว่าผมแหละแต่เดี๋ยวผมจะลองดูตามสถานการณ์แล้วกัน ประเด็นคือ roll หกตัวละครเรามีหกตัวเราไม่มีโอกาสเจอตัวละครห้าบาทเดี๋ยว roll เจ็ดแล้วกันครับอยู่ตรงกลางแล้วกัน middle ground แล้วกัน แต่ดูตามสภาพก่อน โลหกอันนี้อาจจะไม่เอาอะถ้าเดี๋ยวโลโลเจ็ดแล้วกันเพราะถ้าแบบมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เจอนอร่าก็จะได้ mage เจ็ด แต่ผมว่า comp นี้มันจบ mage เจ็ดเว้ย มันจะง่ายกว่าถ้าคุณมีตราเพราะว่าถ้าเป็นถ้าเป็น mage เจ็ดคิดภาพเซราฟินแม่งตูม แต่ mage เจ็ดน่าจะกรณีที่เรามีตรามากกว่ามั้งซึ่งเราไม่มีครับตอนนี้ เซตหกสนุกสุดเซตหกเป็นเซตที่ดีที่สุดครับสำหรับผมอะ แต่อาจจะเป็นเพราะแบบ nostalgia ด้วยหรือมันเป็นเซตแรกที่ทุกอย่างมันดูแบบสนุกมั้ง แต่เซตหก meta มัน ผมจำไม่ได้ว่าผมชอบหกหรือว่า หกจุดห้า มันเริ่มนานแล้วอะแต่แค่แบบจำได้ว่าโดยรวมเป็นเซตที่ดีครับ เซตสิบสาม อาร์ เค Netflix บวกตะหลิวทองปะทะตะหลิวทองหน้าเติมแล้วสองแท่ง เจนาเซตสิบเอ็ดผมเล่นแบบนั้นเลยครับโลหกโลเจ็ดหาแดน่าเสียดายแผ่นหลังเล่นไม่ไหว เออจริงจริง แต่เจนาส่วนมากเล่นได้ถ้ามีอักเมสกูจำได้เลย อุ้ยมีหมาด้วย มือ skill ทุกคนจะเป็นปู่อ่ะบาดว่าเสียวตายที่เป่งเลย ไม่รีบขึ้นหกเพราะไม่รู้จะลงอะไรอ่ะไม่ได้มีแบบ mage หรือแบบไม่ได้มีตัวอะไรสองดาวมาลงต่อเดี๋ยวให้มันขึ้นไปเรื่อยๆผมจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ฟรีด้วยถ้าแพ้นะ อันนี้ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวก็เผื่อเป็นแวนการ์ดสี่เหมือนเดิมแล้วกันแต่อันนี้เดี๋ยวแปะไปกัน เดี๋ยวขึ้นเป็นโลเอาเวกอะนอกจากว่าผมเจอนอร่าเร็วก็จะเป็น mage เจ็ด mage เจ็ดต้องขึ้นเลยว่าแปดป่ะ mage เจ็ดขึ้นเลยว่าแปด เพราะที่หนึ่งเหลือให้ลัมเบิล ถ้าได้ตาม mage คือสบายเลย ถ้าได้ตาม mage กูต้องให้ใครเป็นยีนเนี่ยวะต้องให้ต้องให้โมเดคายเหรอวะ ขอของแท้งหน่อยครับ ของแท้งนี่ถ้าเอ้ยเวก นี่ถ้าไม่มีอาร์เมนนี่คือของในกูน้อยมากเลยเนี่ย อันนี้เก่งกว่าป่ะอันนี้เก่งกว่า อะไรวะโซลกะเดี๋ยวกูลงตัวละครซ้ำเยอะมากเลยไอ้เหี้ยกูเล่นทวิตเตอร์อยู่เนี่ย ตัวละครมันซ้ำแต่กูก็ไม่ไม่ลงไม่ได้มีลงแทนอะแวนการ์ดไม่มีโซลกะสองกาลิโอสอง <laughs> เดี๋ยวกูอาร์เมนจับคู่ไอ้เหี้ย ว่าแต่ผมโคตรไม่ชอบอาร์เมนจับคู่กับเซตนี้ปกติทุกเซตมันจะมีอาร์เมนจับคู่แล้วเป็น comp อะไอ้ทวินเทเลอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่คือเซตนี้มันไม่ค่อยมีทูแทงกี้มันทูแทงกี้มันเล่นยากอะ ตัวละครเราเน้นถึกแทนอะแล้วตัวละครเรามันจะเป็นจังหวะไหนที่ทูแทงกี้มันคุ้มกว่าเล่นแทงปกติวะ ที่แบบจังหวะนี้คือแบบทูแทงกี้เก่งกว่าแน่นอน โอ้ไม่นะเจาะเวเราหายไปแล้ว เสียดาย อืออือฟึบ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  โอ้เกือบฆ่าได้อุ้ยเอาโซลกานะโซลกาโซลกาเรียกเคอือโซลกามันเรียกเคอือ ชับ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  ถ้าไม่รู้จะใส่อะไรใส่เกวนกับบาเอาเค้กสี่ก็ดีนะคุณบุ๊กอ่ะได้ได้ได้คราวนี้มันดูแบบไปได้หลายสายเนาะเอ็นเกชู พากูไปเวลแปดได้ปะ อ่า Call to Chaos ครับ พากูไปเลเวลแปดทีเอาเอาเงินเลยเอาเลเวลมาทีโอเค ทางด่วนทางด่วนกูเห็นปะกูว่ากูเห็นนะ Chaos พากูไปเลเวลแปดโอเคไม่เอาตรานะกูตายนะขึ้นไปเลเวลแปดกันเถอะ อะไรอ่ะ มัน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 ก็ได้อยู่แหละแต่แบบ มันมันมันก็ไม่ได้ไม่ได้นะแต่แบบมัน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 ก็ไม่มันมัน แล้วตัวละครกูเป็นตัวตัวละครถูกๆโอ้ แล้วกูอยู่แล้วกูย่ำอยู่ที่เดิม ชูก็ครับสี่ก็ดูดีอยู่แหละ แต่เดี๋ยวค่อยๆไต่ไป มีตัวละครที่มันดีกว่าตัวละครซ้ำๆพวกนี้ป่ะเนี่ย แต่ถ้ามันเป็นเพจมันก็ต้องใส่ไปก่อนนะ มันคือสีลุงติ๊บโก๊กสามชิ้นคือสีลุงเลยเหรอวะ อย่ารู้เฉย คุณภาพระดับติ๊บโก๊กนี่คือแบบสามชิ้นนี่คือเป็นถือว่าเป็นสีลุงเลยเหรอ ก็ได้อยู่มั้ง ปึ๊ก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  ขาดบาทหนึ่งอ่ะเอามาไป มันก็มันก็ดีอยู่แหละแต่ตอนนี้ไม่ค่อยดีแต่เดี๋ยวหลังเกมจะดีเพราะว่าตอนนี้ตัวละครไม่ค่อยดี เจอลูลูเซตสิบก็เลยเอาออกไป ปัญญาอ่อนลูเซตสิบ ลูลูเซตสิบแม่งเชี่ยที่เป็น สูตรแฮงกี้ลูลูเซตสิบเนี่ยแม่งโคตรเชี่ยเลย เมียเจ็ดแล้ว ประเด็นคือผมไม่รู้จะโลอะไรเลยวันนี้เวกมันก็มีคนแย่งอะดิ หรือกูนี่แหละคนแย่งเขา เราขึ้นไปหานอร่าดีกว่าป่าวะ เดี๋ยวผมจะเล่นไปแหละเราแต่รอบนี้ผมเชื่อว่าขึ้นไปหานอร่าจะดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เราเลือดเยอะแล้วตอนนี้เราบอร์ดเราก็โอเคแล้วครับ ถ้าเราขึ้นไปเอาไปเมทเจ็ดผมว่ามันปิดเกมได้ดีกว่าแหละจะได้ไม่ต้องมาโลสองรอบ แต่ผมเชื่อว่าคอมนี้ไปได้หลายแบบแหละฉะนั้นครับบางครั้งอาจจะโลหกโลเจ็ด ได้หมดแหละแต่รอบนี้ผมคิดว่ารอบรอบนี้เราเลือดเยอะเพราะเราเร็วมากๆฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเลเวลเก้าเพื่อปิดเกมแล้วกันจะได้มีโอกาสที่หนึ่งนะครับผม เพราะถ้าโลแล้วกูไม่เจอซึ่งปกติกูจะไม่เจอ เป็นอะไรไม่รู้เกมนี้ เพราะถ้าเราโลหกโลเจ็ดแล้วกูไม่เจอผมน่าจะเอาเงินตัวเองไปโยนทิ้งอ่ะ แต่ปกติก็เป็นงั้นแหละครับ TFT เนี่ย ลูกอมทั้งบอร์ดไอเทมฟรีหกชิ้นเลยนะเชฟใช่เดี๋ยวมึงดูนะเดี๋ยวเซราจะได้เป็นแท้งไม่ช้าก็เร็วเซรากูจะไปยืนหน้าละ <laughs> อืมสองชิ้นไหม สองชิ้นโกงป่าวะ ถ้าสองชิ้นตัวละครแท้งคนเป็นสามดาวอะอย่างเช่นกาลิโอคนเป็นสามดาวอะไรเงี้ยถึงจะคุ้มอะถ้าจะเป็นใส่ spark สองชิ้นอะ เพราะถ้าใส่ spark สองชิ้น stat ไม่ค่อยดีอะ มันได้แบบกันเวทแค่ห้าสิบเลือดสองร้อยน้อยมากเลยอะ แต่แต่ถ้ามันสามดาวศัตรูใช้ skill ปั๊บมันก็แบบเอื้อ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  อ่ะแต่ไหนๆก็ไหนๆครับไปดีกว่า ของมันลงตัวพอดีอะ ถ้ามีอาร์มิถุงมือก็น่าดีใช่ใช่ใช่แต่ว่ามัน โอ้โหมันคือโอ้โห มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะมันจะเป็นรอบที่ว่าไปดูนะ เดี๋ยวนะเวกเก่งกว่านี่ เอาขอโทษผมโอเปลืองเปลืองโอเปลืองสุดๆแต่เวก ไอ้บุ๊กไอ้ควายอะไรของมึงวะ
Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy.
อ่ะรอแป๊บนึง อ่ะรอไปก่อน เดี๋ยวกูประแจถอนใหม่แล้วเดี๋ยวให้เวก What the fuck เจ Sniper Focus เอ็กโซลากา Sniper Focus โกงปะ ตัวอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ยปึ้ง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 
I could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel.
เลิกงานแล้วดีดีไม่ถึงคุณนะไหมถ้าได้ไอ้ Call to Chaos ได้ถุงมือมันต้องเป็นรอบที่แบบคุณได้ลุงสองชิ้นได้คอทูแต่คอทูก็มาสี่สองแปลว่าคุณได้อาร์เมติโกฟใช่ไหมเป็นลัคกี้โกฟสี่สองเป็น Call to Chaos แล้วคุณภาวนาให้ Call to Chaos ได้ตีโกฟสามชิ้นแล้วก็ตู้มเป็นตีโกฟสามชิ้น ซึ่งแม่งจะแม่งจะกูหยิบอะไรมากูหยิบอะไรมา ซึ่งแม่งจะโคตรเหี้ย แตนแตนแตน อาคานาหน่อยไหม อยากใช้คุ้มจังเลยอ่ะ <laughs> อยากใช้ให้มันคุ้มกว่านี้จังเลยอ่ะ ทำไงดีเดี๋ยวจะคุ้มกว่านี้ อันนี้เมด เมดรอลงอันนี้ไม่เกี่ยว โอเคนี่ไม่เกี่ยวละ <laughs> กูอยากขึ้นไปเก้าเลยแต่เราจะหมดตูดเลยดิ อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยเก็บตังค์เถอะ เดี๋ยวมันน่าจะกำไรมากกว่ามึงเป็นขี้ไหนวะเนี่ยมึงกูตีกูละ เอ๊ะมึงกวนตีนกูแล้วอย่างเงี้ย TFT ชอบไปโดนด่าเหรอ แล้วมันเปลืองไหมเนี่ย มึงจะมึงมึงจะให้เขาแบบละลายเลยเหรอวะ ลัมเบิลได้ของตัดฮิวสองชิ้น และชิ้นหนึ่งแม่งอย่างห่วย เก้าเลย สี่ขีดเจ็ดได้อีกยี่สิบกำไร นี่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 พอแล้ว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  กำไรนิดหนึ่งกำไรนิดหนึ่ง Molten Caramel Alternative นี่หนึ่งนิดหนึ่งเรากำไรนิดหนึ่งกำไรหนึ่งแต่สามสิบพอไม่ว่าจะทำอะไรขึ้นในเกมเนี้ยสามสิบโอเคไหม สามสิบใช้เวลาสอง turn มีห้าสิบแล้วแต่ถ้ายี่สิบมันค่อนข้างที่จะนานนิดนึง กำไรกำไรกำไรเอ้ยชามแดงดีชามแดงดีมึงได้สุ่มของดีมากในรอบที่กูเจอคลิป เอามึงก็พอกัน เข้าใจยังว่าท่านผมเลยเกลียดติปโกไป เพราะว่าทิปโกอะ มันมันรู้สึกมันกดตีนเก่งอะ เรามีของอะไรบ้างเนี่ย เรามีเจาะเวทยังเจาะเวทเรามีเจาะเวทยัง
There's nothing we can't do together.
ถ้าเป็นงูฉกตากูให้ตาบอดเลย ได้อะไรอ่ะ โอ้ แล้วกูยืนไงวะเนี่ย ตัวละครสามบาทเอ้ยสามดาวตัวเดียวอีก <laughs> มึงไล่มึงตาย มึงไล่มึงตายมึงไล่มึงตายมึงไล่มึงตาย มึงไล่ skill มึงตาย แม่แม่แม่งมาไล่กันสองคน ไล่ skill สิเออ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 ช็อตช็อต แล้วเซราฟินเก็บงาน อ้าว ตัวละเอ๊ะเอ๊ะเซรามึงได้มึงได้ ตีโกไปสองรอบแล้วนะ อ่ะไปเอา mage เจ็ดกันดีกว่า ไกโอจะสามได้ด้วยตัวเองปะไม่งั้นต้องเป็นใครแทงวะ ทำไม mage ตัวละครแทงมันต้องสามดาวหมดเลย มี mage ให้นามิเป็นแทงได้ปะเอานามิออกไปแล้วเป็นตัวละคร mage tank ได้ปะ จะได้แมป <laughs> จะได้ mage tank สามตัว แล้วกูจะให้ใครแทงวันนี้ แต่มันก็มาจากการที่เราไม่ roll แหละก็มีข้อได้ข้อเสียเอ้ยลืมไปเลยว่าจะทำเราเราเราจะทำงี้ดีกว่า เอาไปไกลๆเลย แล้วก็ใส่แล้วก็ใส่แล้วก็ใส่อ่า อาคานาเซราดีกว่า true damage หกเปอร์เซ็นต์ อีกแล้ว mage เจ็ดตอนนี้ขายให้นอร่าครับรอไป ถ้าไม่ได้นอร่ากูจะเล่นอาคานาไปก่อนเอ้ยชามแดง สิบหกแล้วสิบหกแล้ว พี่อ้อย Bro, what your favorite comp? My favorite comp you made this set เหรอ My favorite comp this set is Arcana, man. But Arcana is super expensive. But still, my favorite is Arcana because, you know, always love the red charm as a red charm. It feel I have privilege. เราจะแพ้แล้วล่ะเพราะว่าบอกเราไม่ได้อัปเกรดผมจะขึ้นเก้าเนี่ย ขึ้นเก้าคอมนี้แม่งรู้สึกไกลมากเลย แต่ก็ขึ้นเก้าถ้ากูไม่เจอถ้ากูไม่เจอถ้ากูไม่เจอเอ่ออะไรวะถ้าถ้าขึ้นเก้าแล้วกูไม่เจอนอร่านะเสียดายเสียดาย damage ที่เราควรมีแม็ก How about you, man? สามสิบสี่ เวกละลายเร็วสิครับดูของมาสิ กูเลยไม่ได้วางเวกแบบปกติไง Component Anvil ลงตัวพอดีเลยวะแล้วมันเปลืองตังค์อะแต่มันลงตัวพอดีเลยอะ ทำทำทำไมสุ่มเกินหรอ ช่วยของอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมอะไรปะ หน้าชอมา stat ทับกันบอทับอยู่จะเอาเงิน ใกล้แล้วใกล้แล้วครับเราจะไปหานอร่าที่เลเวลเก้าแล้วครับจะกลายเป็นสโลโลเก้าแล้วครับผมเวกต้องสามอ่ะหรือกาลิโอก็ได้ใครสักคนเดี๋ยวผมโลเก้าแล้วกันถ้ากูเจอกาลิโอกาลิโอน่าจะไม่เจอแล้วเขาแย่แล้วนะ โอ้ยเขาไปวัตเตอร์ฟอร์ด วัตเตอร์ฟอร์ดไม่เร็วเลยนะเวก้าของดีอยู่นะ มึงไล่มึงตายมึงไล่มึงตายเอออย่าได้ฟอนย่าให้เวกว่ะ โอ้โหเวก้าโคตรแรง เขาสามดาวหมดแล้ว อ่ะแต่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขึ้นไปหวังเป็นเมจเจ็ดแล้วกันแต่กองหน้าเราจะบางมากเลยเนี่ยผมว่าคอมนี้ปัญหากองหน้าเว้ย มันควรเป็นกาลิโอแล้วก็ไปเวก แต่รอบนี้ผมชนะเยอะแหละเลยขอขึ้นไปเก้าแล้วกันจะได้ลองหลายๆแบบ ในพูในแต่ละบาทมีกี่ตัวครับผมตามนั้นเลยครับผม ตามนั้นเลยครับผม มีดอลลาร์ปะคือกูจะได้ไม่ต้องหาเอง คาถาฟ้าไม่ไม่ดีคาถาฟ้าไม่ดีอันนี้ก่อนนี่ดีได้เบรกเลย ก่อนนี่จะได้กันตายเบรกหน่อยเอ้ยกันตาย แล้วดูของ ที่พอใส่อย่างนี้ไม่ควรรูปมันต้องตัวละครสามบาทสามดาวถึงใส่ได้ อ่ะมีของแทงหน่อยก็ดี ตัวละกาไม่สามไอ้เหี้ยมันมาแค่นี้เราก็ขาดอีกสองตัวทำไม ถ้าโซลกะมันด้วยจะได้เก่งอ่ะตอนนี้ของโซลกะอะไรอ่ะ แชมเปี้ยนหนึ่งดาวทั้งหมดจะเพิ่ม มึงครับตัวละครกูหนึ่งหนึ่งหนึ่งเอาชามแดงอันอื่นไม่ได้หรอเอาแล้วโซลกะก็มาครับ สามสิบบาทขอแบบ you know อุ๊ย อาคานายอาคานายเยอะอยู่เนี่ย โซลกะสะอ่ะเดี๋ยวโซลโซลกะของนี้ไปไกล นอร่าหนึ่งตัวได้ไหมลัมเบิลไม่น่าครบแล้วแหละ ทำเพชรสอง ทำเคนแม่ง แม่งแม่งเก่งกว่าเวกอีกป่ะตอนนั้น What the fuck กูเจอโซลกาสามที่เรียกว่าเก้าอะนะ โซลกาเก่งละ เดี๋ยวต้องหาทางถอดของให้ได้ก่อนที่มันจะเป็นตีกระจายอีก What the fuck ทาลีแล้ว กระสุนกูแม่งหักโค้งบ่อยจริงเลย มึงไล่มึงตายมึงไล่มึงตายมึงไล่มึงตาย นี่มึงไล่มึงตายไล่ไล่ดิไล่ไล่ skill ดิ ไล่ดิไล่ดินี่ กูเกลียดลิเลีย carry สไตล์การเล่นแม่งปวดหัว สุ่มครับเปลี่ยนครับ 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 สุ่มครับมันคอมาเดียวกันด้วยเปลี่ยนครับ เปลี่ยนครับ เอ่อเปลี่ยนครับ เปลี่ยนเปลี่ยนครับ เปลี่ยนครับ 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 หมดแล้ว อุ้ยโอลาฟมาโอลาฟมา มึงไล่มึงตาย มึงไล่มึงตาย มึงไล่ กูตายเอาเฮ้ยทันโอ้ทันมันทะลุมาลูกหนึ่ง ปึ้ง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  มึงไล่มึงตาย เดี๋ยวเดี๋ยว เราจบเป็นอาคานา มันจบเป็นอาคานาเซราฟินโซลกาได้ไงวะ มันดูไม่ make sense ที่เชี่ยเลยเนี่ย อะไรเกินมาวะลัมเบิลเกินมาวะเอ้ยเอาลัมเบิลออกแล้วเป็นอาริได้ป่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูเริ่มห่างไกลความเป็นจริงมากขึ้นแล้วเรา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  อ๋อ ขอประแจทองกูต้องใช้เยอะมาก <laughs> ขอประแจทองทีกูต้องใช้ประแจทองเยอะจริงๆ สุ่มได้ของดีรอบคีบอีกแล้วโอ้ดีดีแล้วดีแล้ว โซลกากูทำไงของมึงดีวะเนี่ยเอาประแจทองมาดิกูจะเอาของให้โซลกา ทำให้ตัวหนึ่งบาทไปห้าบาทได้เลย ทำไมลิเลียมันโกงตรงที่แบบตัดฮิวก็เอาเอาเมลิเลียคืออันเป็นที่แบบทำให้ตัดฮิวตัดฮิวยังไงก็เอาไม่อยู่อะคุณ จริงๆมาแล้วสองแล้วปะยังเหรอเมื่อกี้ขายมาไป <laughs> มึงเลยมึงตาย มึงเลยมึงตาย <laughs> กูมาขึ้นก้าวหานอนไอ้เชี่ย what the fuck เอาประแจทองมาเร็ว กูไม่เจอนอร่าเลย กูไม่ได้ขึ้นก้าวมาเปลี่ยนเป็นอาคานา เดี๋ยวเอาลัมเบิลออกแล้วเป็นอาคานาสี่แต่ไม่ใช่เสียของหน้าเสียเป็นการ์ดด้วยนะ ไม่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 เสียมึงไล่มึงตาย เออเออไล่ skill ตายให้หมด มึงไล่ ไม่ตายแล้วแต่มึงก็ตายอยู่ดีมานี่ เอาอีก มึงต้องตายอีก อะไรวะวันนี้ไม่ได้อะไรตรงใจสักอย่างเลยเฮียกูจะ roll แค่เลเวลเจ็ดกูจะกูจะ roll เจ็ด roll แปดกูเจอสโมเดอร์สองแต่โมเดลไคไม่ยังแค่สองเหมือนกัน แล้วกูจะขึ้นเก้ามาหานอร่าตัวเดียวกูเจอเซลาสองไทม์เคนอีกหกตัว นามิลงยังไงเนี่ย ไปด้านหน้าไหม เออดีแล้วดีแล้ว ไปหน้าไปด้านหน้าไหมไอ้ไอ้พวกที่สุ่มได้ของที่ไม่ควรสุ่มได้เนี่ย นามิสองลงแทน ลงแทนเวก้าแต่เวก้า damage กูเจอนอร่าแล้วแต่กูจะเอานอร่าลงไงดีวะเนี่ย ถ้าเราจะเอานอร่าลงบูต้องทำไงเนี่ย ถ้าบูจะเป็น mage เจ็ดต่อบูต้องเป็นอย่างนี้ป่ะ ไม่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 เอาไม่เก่งไม่เก่งไม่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 เก่งไม่เก่งอ่อนกว่าอ่อนกว่าอ่อนกว่า อ่อนกว่าหลายเท่าด้วย เล่นงี้ไปก่อนดีกว่า มึงมีเซราสองถ้ามึงไม่เล่นอาคานาก็ เอารอบนี้เฟดมาเถอะรอบนี้ไม่ใช่เมเจหรอก คอมนี้ผมว่ามันเฟดไม่ดีครับผม เซราขอสักแคสหนึ่งมึงไล่มึงตาย อีกแล้วเหรอคอมนี้เราออกตายเหรอ ไอ้เห็นคอมนี้แล้วไมเกรนแดกไอ้เหี้ยคอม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 เนี้ยปึ๊บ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  ดูดูดูเรื่องมันดี มันกูไม่ได้ทำอะไรตานี่เลยอะ อาคานาย my favorite comp yeah me too มาอีกแล้วอะไรอะกูอยากเอาติ๊บกบออก กูไม่ไหวแล้วไปไปแล้วนะไปไม่ต้องเถียงด้วยไปด้านหน้าเดี๋ยวนี้ เวกหนูไหวปะเวกหนูหนูไม่ไหวใช่ไหมเวก กูว่าหนูไม่ไหววะเอามานี่ เอาให้คนที่เขาไหวเข้ามา ชามห่วยวะแต่ช่วยไม่ได้ กูจะหาการการเกมสามดาวเนี่ยรอบนี้ไม่รอบนี้ไม่ได้เมเจนว่ะแต่เวก้ามันเก่งไปเท่าเดี๋ยวเอาเวก้าออกเดี๋ยวเป็นนามิแล้วกัน ไปเลยตัวละกะหลายรอบแล้วข้ามเอ๊ะไม่ใช่เซรามึงด้วย เลือดเท่าไหร่อ่ะ ปึ๊บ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 ที่อย่างนี้มึงไม่ได้ใจเอสเลเยอร์ไอ้เหี้ย What the fuck ตัวละกะยืนอยู่ ไอ้เหี้ยแปลว่ากูทำถูก ปึ๊บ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  What the ไอ้กูว่ากูถูกกูว่ากูทำถูก หลังจากนี้ตัวละครกองหลังที่ไหนมึงเสือกได้ติปโกแทงสองชิ้น เชิญไปเป็นด่านหน้า เชิญไปเป็นกองหน้าเลย กูว่านั่นแหละที่ที่มึงคู่ควร เอาลาบาดอนมาดินามิจะได้มี damage โอ้ลาบาดอนให้นามิกูจะปวดหัว ปวดเฮเวก้า damage เกินสองพันป่ะ บูต้องตัดฮิวคนนี้ไหมครับเอ้ยตัดฮิวเอ้ยกูไปตัดฮิวแล้วนี่ วอน ตัวละกาศแท้เฮ้ยเป็นอะไรกับของมันไปไปไปต่อ ไปต่อ อย่าเถียงเวก้าเก่งกว่ามั้งอ่ะเดี๋ยวรอรอบนึงกัน อันนี้โอ้กูไม่อยากสู้คอมนี้ กูขี้เกียจสู้คอมนี้กูเหนื่อย เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ เซราเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมต้องมาให้มาโดนเซราฟินคนแรก เพราะว่าถ้า late game เราสู้เซราฟินไม่ได้ เพราะมันเป็นแบชชั่นด้วย skill เรามันก็นี่อยู่ดิ ปึ้ง ไม่มีเต็มโอ้โหแปดชั้นแปดปะ แปดชั้นแปดแน่เลยนะกูว่า เร็ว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 อีกเร็วอีกเร็วอีกเร็วอีกงานเยอะเร็วเร็วเร็วอีกกูงานเยอะมาก one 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 more one more one more เร็วอีก เร็วอีก one อีเหี้ย one เร็วกว่านี้อีกกูเกี่ยวขายทำเป็นแล้วนะ เร็ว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 ไอ้สัส โอ้ย อะไรวะ ทำไมอ่ะ มันแค่ตัวเดียวเองอ่ะ โอ้ ไม่นะ ทำไมวะ กูไม่ได้แหวกมาได้บ้าแล้วด้วย อันนี้ครับก็เป็นคอมลับเซราฟินโซลกานะครับมันไม่ลับหรอก แต่มันก็ดูลับแหละครับแต่แต่มันไม่ลับหรอก ติดตามซาโวได้ใหม่ใน เอ่อซาโวโกลเด้นสปาตูล่าและซาโว TFT ในคอมลับหน้านะครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย